สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา one two three four
VIIS
อ่ะเป็นไงบ้างห้าสาววันนี้ร่วมงานกับเอแลนด์ค่ะ
สนุกค่ะแบบว่าเสื้อผ้าสวยมากแบบเห็นแล้วแบบเดินเองก็อยากช้อปปิ้งอันนี้หนูเอากลับได้เลยนะคะที่ใส่ เห็นว่าแบบอยากได้เสื้อน่ารักค่ะแล้วก็
เมื่อกี้เข้ามาก็แอบแบบเล็งๆกันไว้แล้วเชื่อว่าก็แอบเล็งไว้แล้ว
ใช่ ใช่
ใช่
คือเดี๋ยวค่อยกลับมาช้อปปิ้งต่ออีกรอบหนึ่ง
เรียกว่าวันนี้ที่ใส่เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นแบบสไตล์กับมือค่ะ
ได้อยู่นะแบบจริงๆมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าหนูอยากลองเปลี่ยนแนว
หนูว่าใช่
เออห้าคนห้าลุคไงมันแบบคนละสไตล์กันอะไรเงี้ย
ใช่ มันเหมือนแบบใส่ไปไหนก็ได้ที่หนูใส่ไปซ้อมเต้นพิเศษได้เลย
เออโห
ชอบมากที่มีความแบบอ่อนแล้วก็มีความผู้หญิงด้วย ส่วนสำหรับหนูก็หนูชอบสีชมพูค่ะชอบรู้สึกว่าใส่แล้วแบบดูแบบน่ารักแบบใส่ไปเดินญี่ปุ่นได้
โอ้ เออคือเป็นพี่ตอบมากๆชุดนี้สุด
ส่วนของทาราก็ดูแบบดู feminine ดู fierce ดีชอบมากค่ะ ชอบดูนี้มาก
ๆจริงๆหนูก็อยากแอบขโมยเสื้อของทาราเหมือนกันนะคะแต่ด้วยชุดหนูเนี่ยโหชอบมากคือหนูอยากใส่แบบนี้ไปเที่ยวนานแหละแต่วันนี้ก็ได้ใส่แล้วค่ะ
ถ้าเลือกช้อปปิ้งคนละหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไรอาจจะเป็นที่เราใส่อยู่หรือว่าแบบในร้านอะไรเงี้ยอ่ะ
อุ้ย หนูขอก่อนเลยได้ไหม
เสื้อยืดหรืออะไรที่เราเล็งมา
หนูเล็งไว้หลายอย่างมากกางเกงยีนที่นี่สวย
ใช่
กระโปรงอันนั้นก็น่ารักนะชอบเสื้อตัวนี้มาก
เฮ้ย
เออ
เอ
โอ้ย
อ
สรุปคือเราเริ่มเสื้อกันนี้อ่ะค่ะ
เสื้อตัวไหนที่ใส่ใส่ดีค่ะแต่ว่าเปิดให้ดูตรงนี้ไม่ได้มันเซ็กซี่นิดนึง
เอ้
เออ
ย
อ่าชอบนะคะ
จริงๆหนูมีเล็งกระโปรงกับกางเกงไว้ค่ะแต่ถ้าในถ้าในตัวหนูเนี่ยหนูชอบเสื้อ
ใช่ของบนตัวหนูก็ชอบกระโปรงตัวนี้มากๆค่ะ แต่ว่าก็เล็งเสื้อไว้หลายตัวในร้านแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมา
อ่ะเชียร์
ของหนูก็หมดงานนี้ไปเดี๋ยวจะจุ๊บกระโปรงตัวนี้เลยค่ะจะใส่ไปเรียนมหาลัยค่ะ
เอออ่ะงั้นให้ฝากแฟนๆหน่อยค่ะที่แลนด์
ก็รับรองว่าทุกคนอาจจะได้เสื้อผ้าติดไปแบบเยอะมากๆ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะที่เอแลนด์ค่ะมีแบบหลายอย่างให้เลือกเลย everyday look ทุก look แบบ match ได้หมด
หวานเท่เปรี้ยวซ่ามีแบบ
เป็น everyday look ที่ไม่ธรรมดา
แล้ว อ่าแล้วก็สาขานี้นะคะ ALAND ไอคอนสยาม New Location ชั้นสองค่ะมาได้เลย
เอามาอัปเดตกันบ้างดีกว่าเดือนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็กำลังฝึกกันอยู่แบบมีโชว์พิเศษแน่นอน
ใช่
ว้า
อืม spoil แล้วเหรอ
ว
เยอะเลยแบบเตรียมแบบของดีอย่างนี้เลย
อ่ะเราเตรียมเราเราเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้เราซ้อมมาแล้วประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้ตอนนี้ซ้อมกันหนักมากเลยค่ะเหมือนแบบถ้าเกิดเสร็จงานวันนี้พวกเราก็น่าจะซ้อมถึงประมาณห้าทุ่มอะค่ะ
โห ใช่ใช่
พยายามซ้อมไปซ้อมที่สุด
เพราะว่าตอนนี้แบบว่าฟิตร่างกายกัน
สุดๆค่ะ
แน่นอน
ค่อนข้างจะ
เราจะ เราจะโชว์ประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้โห
ยี่สิบสี่
ยี่สิบ
เออพวกเราก็เวอร์กันจัง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เออแบบเอาดีกว่าแบบให้ spoil หน่อยสิว่าแบบโชว์โชว์รอบนี้มันจะแบบมีความแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเห็น
โห
ตา spoil ไงดีค่ะ
อยาก spoil มากเลยอะแต่ว่า
spoil อะไรได้บ้าง
มันแบบว่า คาดหวังได้เลยอะไรอย่างงี้
อืม
มันเป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นจากเรา
คือ
ใช่
ใช่จะเห็นวิส
ก็ Amazing เหมือนกัน
จะเห็น ใช่จะเห็นวิสในการเต้นแบบสไตล์ใหม่ แล้วก็การร้องแบบใหม่ด้วย
เฮ้ย
อ่า
แล้วหนูเห็นยังอึ้งเลยอ่ะ
จริง
พวกพี่ต้องอึ้งแน่ๆ
แปลว่าเราจะมีเพลงใหม่หรือว่าเพลงใหม่ที่เอามา
อันนั้น
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่บอกไม่บอก
พูดไม่ได้หรอกนะ
พูดไปนิดนึงนะ
<laughs> ไม่
ไม่ทุกคนก็ต้องรอติดตามดูค่ะว่าเราจะเอาอะไรไปที่
อืม
อ่ะอุ้ยเกือบลืมไปเลยเราไม่ได้เจอคนเลยนะคือทารา
อ่าชีกลับมาละ
ก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะเก่งมากไม่ได้เจอนานเพราะว่าปล่อยให้เพื่อนๆออกงานไปไหนกัน
ใช่ค่ะ
<laughs>
ตอนนี้
แต่นี่ก็คือการไปอเมริกาก็คือไม่แผ่วเลยนะ day one day two เขาเต้นทุกวันอัปเดตทุกคน
เต้น ขึ้นหน้าฟีดหนูทุกวัน
ต้องเห็นท่าเต้นมิเตอร์ผ่านๆบ้างแล้วอะ
ถูกต้องไม่เพราะจะบอกว่า like เขินมากเพราะว่าทุกที่ที่ไปทั้งประมาณ สิบสี่ วันนั้นน่ะก็คือทุกที่ที่เต้น Mirror คือที่ที่เป็น hot spot ที่เหมือนมาเป็น tourist area ดังนั้นคนเยอะมาก
เราโปรโมทที่ไทยทาราไปโปรโมทอเมริกา
ถูกต้องค่ะ
นี่
แต่ว่าน้องเต้นแบบว่าแบบ ไม่ดูว่าว่าน้องก็เขินอายเลย
ใส่สุดใส่สุด
เออ
ได้บอลฟรี
ทำไมคุณไม่อยู่ทุกคนคุณบอกว่าว่าภูมิใจมากที่ว่าคุณเรียนจบแล้ว
อุ๊ยภูมิใจภูมิใจ
มีบางคนบอกว่าไม่รอเลย
ไม่รอเลย อีกนิดเดียวก็ไม่รอเลย
เออแล้วเขาตอนนั้นเนี่ยพี่ปายเขาบอกว่าเนี่ยคุณจะได้มีเวลานอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะหนูก็ตื่นเต้น
เป็นไงเราได้มีเวลานอนเยอะ
ก็มีเพิ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ว่า ก็ งานก็เยอะเหมือนกันค่ะซ้อมก็โอเค
ว่าช่วงนี้มาต่อมีเรื่องมีเรื่องมาคืองานแน่นอยู่
เว้ย
ขอบคุณค่ะกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะค่อนข้าง่ดีใจค่ะชอบทำงานค่ะ
ใช
ถูกต้องค่ะ
ดีใจทุกครั้งที่ได้ออกมา
ตั้งใจค่ะพวกเราตั้งใจมาก
ชอบแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ
อ๋อชอบตกยากตัวเราชอบออกข้างนอก
ชอบเต้นชอบร้อง
ชอบด้วย
เออ
ชอบทำได้ทุกอย่าง
ให้ทำอะไรก็ชอบหมดเลย
เออ
ถูกต้อง
แต่กระแสเพลงนี้ก็ดีนะแบบว่าก็คือมาตาม ตามมาตรฐานของวีคอยู่แล้ว
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ก็อยากแบบมีอะไรพูดกับแฟนๆไหมที่แบบ คอยปั่นรีวิวคอยอะไรแบบ
อุ้ยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ฟังเพลงแล้วก็คอยปั่นวิวคอย support พวกเราทุกซิงเกิลที่ผ่านมาเลยแล้วก็โดยเฉพาะ Mirror Mirror ของพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยที่เหมือนแบบมีคนมาค้นพบพวกเราเป็นทั้งห้าคนมากขึ้นนะคะแบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาแท็กมาหรือว่าแบบเหมือนโพสต์ถึงพวกเราพวกเราก็แบบไปอ่านตลอดแล้วก็รู้สึกแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ตื้นตันเว้ย
ตื้นตันตื้นตัน
ตื้นตัน
ก็สำหรับหนูก็อย่างแรกเลยขอบคุณเหมือนกันทุกครั้งที่แบบเห็นแต่ละคนแท็ก story มาหรือว่า แม้แบบร้องเพลงของเราตอนที่ไปออกงานก็คือแบบมันใจฟูขึ้น
ก็ อย่างที่เพื่อนบอกไปหมดแล้วว่าขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา แล้วก็พวกเรามีอะไรมาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
อ่ะ
รอติดตามกันเลยนะคะอย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหน
อืม
รับรองว่าจะไม่มีโชว์ที่แบบซ้ำแน่นอนค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีวันเบื่อแล้วค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs>
ถูกต้อง
อ่ะสุดท้ายในเดี๋ยวนี้ฝากให้เป็นแฟนกับวิทย์หน่อยสิอาสาย spoil แบบ spoil สัญญา
ค่ะ ฝากผลงานเหรอคะ
ฝากแบบพารา
ฝากค่ะ
อ๋อที่เออ
ก็อยากต้องขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ให้ติดตามพวกเราเป็นอย่างนี้นะคะ V I R S นะคะก็ฝากพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากความเพลงของพวกเรานะคะสามารถดู เอ็ม วี ได้ทุกช่องทางเลยดูได้ทาง YouTube Official นะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราแล้วก็ตารางงานต่างๆนะคะได้ที่
นี่เป็นสัญญาแล้วนะ
G S underscore official นะคะแล้วก็ อะไรนี้นะคะก็เป็นแบบนี้ก็ฝากติดตามโชว์สุดพิเศษของพวกเราด้วยนะคะ
เย
พาราอยากฝาก้แบบสัญญาเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคุณตลอดเลยนะ
ฝากตอนเนี้ย จริงเหรอหนูต้องฝากอะไรบ้าง ก็ฝากติดตาม VIIS Official ด้วยนะคะ B I
ต้องเสียงสูงอีก
B I I S นะคะ under เอ้ยไม่ใช่ underscore B I I S official ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคุณตลอดนะ
จริงเหรอ
แล้วเขาชอบเป็นเธอด้วยนะ
ใช่เพราะ
ความ